ในเมื่อเป็นที่ของการรถไฟ ไอ้เจ๊กลิ้มมันจะไปทวงคืน ก็แสดงว่ามันนะครับ มันจะไปละเมิดอำนาจศาลสิครับท่านผู้ชม <laughs> ไปละเมิดอำนาจศาล เห็นหรือยัง โอ้โห โง่ซ้ำซากกับพวกนี้นะ ละเมิดสิครับ มันจะไปทวงคืนไง ทวงคืนก็คือมันจะเอาไป ศาลสั่งแล้วมันจะเป็นอื่นไปได้ยังไงครับ นะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ กับม็อบไอ้ลิ้มนะครับ นะ ขายชาติอย่างนี้ <laughs> นะ ขายสมบัติชาติ มึงพูดง่ายเหลือเกินนะ ไอ้ลิ้ม มึงตีกินง่ายเหลือเกินนะ บอกว่าขายชาติ ชาติมันขายได้เลยครับ นะ มันขายได้นะ ขนาดมึงโกงธนาคารกรุงไทย มึงยังติดคุกเลยครับ <laughs> เอาไม่ต้องขายชาติหรอกนะ 1,084 ล้านเนี่ย ศาลสั่งจำคุกมึงเท่าไหร่ครับ 20 ปีท่านผู้ชม ดูสิ มันยังไม่สำนึกเลยนะ การอภัยโทษ การพักโทษ การลดโทษที่มันได้สิทธิ์ต่างๆ เนี่ย มันยังไม่สำนึกของความเป็นคนเลยนะ ไอ้นี่นะ เห็นยังท่านผู้ชม นะ เห็นหรือยัง มันไม่สำนึกเลยครับ มันยังมาชี้หน้านะครับ ใส่ร้ายผู้อื่นอีกครับ แล้วมึงโกงเงินธนาคารครับ มึงยังโกงได้ครับ มึงโกงได้แล้วมึงยังติดคุกเลยครับ <laughs> แล้วรัฐบาลถ้าเขาไปขายชาติ เขาจะไม่ติดคุกเหมือนมึงเหรอ เขาไม่ได้โง่เหมือนมึงนะ ไอ้ลิ้ม <laughs> ตลกว่ะไอ้นี่ ขนาดมึงโกงเงินธนาคารน่ะ มึงใหญ่มาขนาดไหน มึงยังติดคุกเลย เห็นหรือยังครับ อย่าไปให้ราคามัน ถ้ามันรักชาติรักประชาชนนะครับ อยากให้ประชาชนอยู่ดีกินดีครับ มันต้องรอไป 4 ปีครับ ให้รัฐบาลเหมือนกับไบเดน เหมือนกับทรัมป์อย่างนั้นครับ ถ้ามันรักประชาชน แต่นี่มันจะมาปั่นมาป่วนครับ ให้รัฐบาลนี่ทำงานอะไรก็ไม่สำเร็จไงครับ นะ จับทางให้มันถูกครับ อย่าไปเชื่อมัน อย่าไปลงไปกับมันครับ นะ ที่มันได้จริงก็คือเนี่ยเงินบริจาคครับ เงินที่นะครับ กลุ่มทุนที่เขาจะสนับสนุนมันได้ทั้งนั้นครับ แต่คนที่ไปร่วมได้อะไรล่ะครับ เย้ ได้อะไรครับ ไม่ได้อะไร นะ รอออมไปไว้เพื่อนะครับ สมัยที่มันอย่างประยุทธ์อย่างนั้นขับไล่ได้ครับ มันมาไม่ถูกทางอย่างนั้นขับไล่ได้ แต่คุณจะมาขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะ ประเด็นที่มันยกขึ้นมา ขายชาติที่เขากระโดงอย่างนี้ครับ นะ ที่เขากระโดง แล้วมึงเสือกอะไรสนธิที่เขากระโดง นะ มึงเสือกอะไร มึงเป็นรัฐมนตรีเหรอ <laughs> นะคนที่เขาจะทวงคืนคือพวกรัฐมนตรีครับ นะพวกขบวนการยุติธรรม ศาลสั่งแล้วนี่ครับ ฝ่ายปฏิบัติเขาก็ทำไปสิครับแล้วมึงเสือกอะไรมึงจะไปทวงคืนเอาจากใครครับ นะ ทวงคืนจากใครไปทวงคืนจากศาลเหรอ คดีที่ศาลสั่งไปแล้วครับ นะ ศาลสั่งไปแล้วว่าที่ดินเขากระโดงเป็นที่ของการรถไฟครับ นะ เป็นที่ของการรถไฟ แล้วมึงเสือกอะไรกูถามหน่อย มันเป็นธุระหน้าที่ของมึงเหรอ มึงเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองไหนกูถามหน่อยมึงเป็นสสประเทศไหน ฝ่ายค้านเขายังไม่พูดเลย แต่มันโง่อยู่กับพวกมึงกลุ่มเดียวเนี่ยจะหาแดกกับม็อบ <laughs> มันเรื่องอะไรของมึงกูถามหน่อย รัฐมนตรีคมนาคมเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่า สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ มึงไม่รู้เหรอไอ้โง่ไอ้แกโง่ เขาบอกว่าเป็นที่ของการรถไฟ แล้วมึงจะไปทวงคืนอะไรล่ะครับ มึงจะเอามาเองเหรอมึงจะเอาเป็นของมึงเหรอ ในเมื่อศาลก็สั่งแล้วครับ ไอ้นี่มันโง่มันบ้าจริงๆครับท่านผู้ชม ทวงคืนเขากระโดงอย่างนี้ แต่กูถามหน่อยมึงทำไมโง่ได้ขนาดนี้โง่ได้ใจกูขนาดนี้นะ ในเมื่อ นะครับศาลสั่งแล้วฎีกาแล้วครับท่านผู้ชมว่าที่นี้เป็นที่ของการรถไฟ ที่ 5,000 ไร่นี้ นะ แล้วก็รัฐมนตรีคมนาคมก็ออกมายืนยันแล้วครับ ว่าเป็นที่ของการรถไฟ อ้าว แล้วที่มึงจะไปทวงคืนนี่แสดงว่ามึงจะเอาเองเหรอ ไอ้สนธิพวกมึงจะเอาเองเหรอกูก็ไม่ยอมสิ ไอ้นี่มันบ้าครับนะข้อเรียกร้องของมันเนี่ย ใครจะยอมให้มึงเอาล่ะครับ นะครับพี่น้องครับ ถ้าไปร่วมม็อบกับมันก็คือนะครับมันจะนะครับเรียกร้องเอาเขากระโดงมาเป็นสมบัติส่วนตัวมันครับ เขาก็ยืนยันแล้วครับ นะ รัฐมนตรีก็ยืนยันแล้วรัฐบาลก็ออกมายืนยันแล้วครับ <laughs> งงครับ นะแสดงว่ามันเนี่ยครับ หิวจัดครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรจะรับประทานแล้วครับ นะไม่มีอะไรจะรับประทานแล้วเพราะว่ารีดไถรัฐบาลนี้ก็ไม่ได้ครับเรียกค่าคุ้มครองก็ไม่ได้ไง อุ๊งอิ๊งไม่ให้ครับท่านทักษิณไม่ให้ แต่รัฐบาลก่อนเนี่ยไหมครับมันเงียบครับ มันรีดไถได้ไงครับ นะ เห็นหรือยังครับ จุดโง่ของมันเนี่ยผม ฉีกออกมาให้ท่านเห็นแล้วครับ ว่ามันโง่ครับถ้ามันไปเรียกร้องเอาเขากระโดงคืนก็แสดงว่ามันจะเอามาเป็นของสมบัติส่วนตัวมันครับ นะมันนี่แหละครับ นะมันนี่แหละขายสมบัติชาติครับ มันนี่แหละปล้นเอาสมบัติชาติครับที่การรถไฟ จะมาเป็นของพวกมันครับท่านผู้ชม อย่าไปโง่ตามมันครับ นะเพราะว่าศาลตัดสินแล้วครับมันจะเป็นของที่อื่นไม่ได้ นะครับศาลฎีกาแล้วครับสั่งแล้ว ว่าเป็นที่ของการรถไฟ นะครับ และก็รัฐมนตรี คมนาคมท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็ออกมานะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันแล้วครับว่า เป็นที่ของการรถไฟ ในเมื่อเป็นที่ของการรถไฟ ไอ้เจ๊กลิ้มมันจะไปทวงคืนก็แสดงว่ามันนะครับมันจะไปละเมิดอำนาจศาลสิครับท่านผู้ชม <laughs> ไปละเมิดอำนาจศาล เห็นหรือยัง โอ้โหโง่ซ้ำซากกับพวกนี้นะละเมิดสิครับมันจะไปทวงคืนไงทวงคืนก็คือมันจะเอาไปเป็นของมันไงครับ ศาลสั่งแล้วมันจะเป็นอื่นไปได้ยังไงครับ นะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับกับ ม็อบไอ้ลิ้มนะครับนะขายชาติอย่างนี้ <laughs> นะขายสมบัติชาติ มึงพูดง่ายเหลือเกินนะไอ้ลิ้ม มึงตีกินง่ายเหลือเกินนะบอกว่าขายชาติ ชาติมันขายได้ครับ นะ มันขายได้นะ ขนาดมึงโกงธนาคารกรุงไทยมึงยังติดคุกเลยครับ <laughs> เอาไม่ต้องขายชาติหรอกนะ 1,084 ล้านเนี่ย ศาลสั่งจำคุกมึงเท่าไหร่ครับ20 ปีท่านผู้ชมดูสิมันยังไม่สำนึกเลยนะ การอภัยโทษการพักโทษการลดโทษที่มันได้สิทธิ์ต่างๆเนี่ย มันยังไม่สำนึกของความเป็นคนเลยนะไอ้นี่นะ เห็นยังท่านผู้ชม นะเห็นหรือยัง มันไม่สำนึกเลยครับมันยังมาชี้หน้านะครับใส่ร้ายคู่อื่นอีกครับ แล้วมึงโกงเงินธนาคารครับมึงยังโกงได้ครับ มึงโกงได้แล้วมึงยังติดคุกเลยครับ <laughs> แล้วรัฐบาลถ้าเขาไปขายชาติเขาจะไม่ติดคุกเหมือนมึงเหรอเขาไม่ได้โง่เหมือนมึงนะ ไอ้ลิม <laughs> ตลกวายดิ ขนาดมึงโกงเงินธนาคารนะมึงใหญ่มาขนาดไหนมึงยังติดคุกเลย นะ ตกแต่งบัญชีครับไปหลอกธนาคารกรุงไทย นะครับ ว่าประชุม นะครับประชุม กลุ่มผู้ถือหุ้นครับท่านผู้ชม แต่ไปตกแต่งบัญชีไง คือปลอมสร้างเอกสารเท็จครับท่านผู้ชมไอ้นี่มันไม่ธรรมดานะอย่าไปเดินตามตูดมันครับ เกิดท่านไปร่วมกับม็อบมันเนี่ยบาดเจ็บล้มตายมันก็ไม่รับผิดชอบอีกพวกนี้ ติดคุกติดตารางอีกนะครับมันธุระอะไรครับของประชาชนที่จะต้องไปร่วมกับมันไปขับไล่รัฐบาลที่เขามาจากการเลือกตั้ง เขามาจากประชาชนแล้วก็มาทำตามนโยบายครับ หาไม่ได้หรอกครับคนไทยโชคดีที่มีนายกชื่ออุ๊งอิ๊งครับพ่อเป็นที่ปรึกษามันมีที่ไหนครับสองเด้งเลย นะสองเด้งเลยครับท่านจะไปเสี่ยงกับพวกมันทำไมครับแต่เงินบริจาคมันเอาครับมันทอนไปพวกท่านไหมล่ะ เวลาติดคุกติดตารางเห็นไหมครับจตุพรที่มันทำมาเนี่ยเจ็บปวดไหมที่พี่น้อง คนเสื้อแดงเจ็บปวดไหม นะครับเรียนรู้นะครับพวกพันธมิตรเป็นไงครับไม่ได้อะไรครับม็อบไม่ได้อะไร ถ้าเป็นรัฐบาลที่มาจากเผด็จการรถถังนั่นแหละครับสมควร อย่างนั้น มันต้องไปครับ นะตอนนี้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน10 ล้านเสียงครับ แล้วประชาชนก็ได้เงินหมื่นปลื้มครับ <laughs> เฟสที่สองกำลังจะมาอีกครับดูสิครับ นะเฟสที่สองกำลังจะมาอีกครับท่านผู้ชมคนแก่60 ปีขึ้นไปก็จะได้อีกครับ แล้วคุณจะไปไล่รัฐบาลนี้คุณจะได้อะไรครับ ผมถามหน่อยครับพี่น้อง กระจายข่าวหน่อยครับ ช่องแดงสามวาครับ นะกระจายข่าวออกไปครับ คุณจะได้อะไรผมถามหน่อย ก็เหมือนกับสุเทพนะครับมันหลอกคนใต้นะครับม็อบทางใต้อะ ปฏิรูปการเมืองก่อนค่อยเลือกตั้งครับเราก็ได้สวเลือกกันเองเห็นไหมครับ ประยุทธ์อยู่มา8 ปีครับเป็นไง <laughs> นะครับยางต้องราคาดีก่อนนี่ไม่เอายิ่งลักษณ์ให้80 บาทเอา150สุเทพมันพูดนะ คนใต้หัวหน้าม็อบก็บอกว่าโอ้โหคนใต้กินหลากหลายครับจะเอาเหมือนกับอีสานไม่ได้ <laughs> อีสานเนี่ยปลาร้าก็พอแล้วครับข้าวเหนียวแต่พวกมันกินหลากหลายครับ เป็นไงครับหลากหลายครับสุเทพบอกว่าราคายางยิ่งลักษณ์นี้นะครับนะมันไม่พอกินครับคนใต้กินหลากหลาย80 บาท120ไม่เอาพี่น้องต้องเอา150 200 บาท เป็นไงครับ8 ปี6 กิโลร้อยครับ อย่าไปเชื่อครับพวกนี้มันหากินมันไม่ได้รักชาติหรอก ถ้ามันรักชาติมันต้องรอครับ นะมันไม่ได้รักชาติไม่ได้รักประชาชนแต่มันหากินบนความขัดแย้งของประชาชนครับ <laughs> หากินบนความยากจนกับประชาชนมากกว่าครับ เห็นหรือยังครับอย่าไปให้ราคามันถ้ามันรักชาติรักประชาชนนะครับอยากให้ประชาชนอยู่ดีกินดีครับ มันต้องรอไปสี่ปีครับให้รัฐบาลเหมือนกับไบเดนเหมือนกับทรัมป์อย่างนั้นครับถ้ามันรักประชาชนแต่นี้มันจะมาปั่นมาป่วนครับ ให้รัฐบาลนี่ทำงานอะไรก็ไม่สำเร็จไงครับ นะ จับทางให้มันถูกครับ อย่าไปเชื่อมันอย่าไปลงไปกับมันครับ นะ ที่มันได้จริงก็คือเงินบริจาคครับ เงินที่นะครับกลุ่มทุนที่เขาจะสนับสนุนมันได้ทั้งนั้นครับ แต่คนที่ไปร่วมได้อะไรล่ะครับเย้ ได้อะไรครับไม่ได้อะไร นะรอออมไปไว้เพื่อนะครับสมัยที่มันอย่างประยุทธ์อย่างนั้นขับไล่ได้ครับ มันมาไม่ถูกทางอย่างนั้นขับไล่ได้แต่คุณจะมาขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งครับ นะแสดงว่าพวกคุณไม่เคารพนะครับการตัดสินใจของประชาชน10 ล้านเสียง ที่เลือกรัฐบาลนี้มา ก็แสดงว่าพวกคุณไม่ใช่คนไทยครับ คุณก็รู้อยู่ว่าประเทศนี้ปกครองในระบอบประชาธิปไตย ในเมื่อหลักปกครองในระบอบประชาธิปไตยรัฐบาลเข้ามามีวาระครับอยู่ได้4 ปีครับ ไม่ดีสมัยก่อน นะครับก็ไปเลือกบิดาพวกคุณครับนะที่หัวหน้าม็อบเนี่ยไอ้ลิมครับเลือกมันมาเป็นนายกนะครับมันจะได้เอาเขากระโดงมาเป็นสมบัติส่วนตัวมันครับ เหมือนกับตอนนี้แหละครับมันจะเอาเขากระโดงนี่มาเป็นสมบัติส่วนตัวมันครับ จับทางมันให้ดีนะครับพี่น้อง จับทางมันให้ดี เพราะว่านะครับศาลสั่งแล้วไงครับ ว่าเป็นที่ของการรถไฟ แล้วมันจะไปทวงคืนจากศาลนะครับนะ <laughs> เห็นหรือยังครับ ตามผมไม่ทันครับท่านจะได้อ๋อครับ มันไปทวงคืนก็แสดงว่ามันทวงคืนจากศาลครับ นะ ทวงคืนจากการรถไฟ เห็นหรือยังครับ ในเมื่อศาลสั่งมันก็จบนะครับ แต่พวกนี้ไม่ฟังคำสั่งศาลครับจะเอาเขากระโดงมาเป็นสมบัติส่วนตัวมันครับ เรียกร้องเพื่อที่จะเอาเขากระโดงมาเป็นสมบัติส่วนตัวไอ้ลิมมึงรู้หรือเปล่ามึงยังโง่เลยนะครับ นะที่มึงเรียกร้องเนี่ยมันไม่เข้าประเด็นเลยครับท่านผู้ชม ไปทวงคืนได้ยังไงล่ะครับ มันเป็นที่ของการรถไฟมึงไปทวงคืนไปให้ใครครับผมถามหน่อย เป็นที่ของการรถไฟครับที่เขากระโดงศาลตัดสินแล้ว3 ศาลครับชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาครับตัดสินไปแล้ว นะตัดสินแล้ว ดูสิครับ มันโง่ขนาดนี้จะไปเดินตามตูดมันได้ยังไงครับ นะ ก็พี่น้องทางใต้ผมฝากครับ ผมฝากเห็นแก่ประเทศชาติครับ